ประหยัดกว่า สิบ เท่ากับ Stylus Pen Gen สิบห้า และเคส iPad Keyboard รุ่นที่เขาว่าถูกและดีมีอยู่จริง จะดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวรีวิวไวเวอร์จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอทางเลือกที่เราจะใช้ iPad ในการทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบในราคาที่ประหยัดเหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้ทำงานและเรียนออนไลน์นะ เรามาเริ่มกันที่ Stylus Pen Gen สิบห้า รุ่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะจากร้าน New Gadget ที่มียอดขายมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้นในขณะนี้นะครับ เจ้าตัว Stylus Pen ตัวนี้เนี่ยดีไซน์และขนาดมีความใกล้เคียงกับ Apple Pencil สอง นะครับ ส่วนผิวสัมผัสเป็นแบบเงาครับ และมีแม่เหล็กดูดข้าง iPad ได้เหมือนกัน มี สอง สีให้เลือกครับ สีขาวและสีดำ และที่สำคัญเลยก็คือ Stylus Pen Gen สิบห้า เนี่ยสามารถใช้ได้กับ iPad ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับไฟสถานะแบตเตอรี่ สาม ระดับ ช่วยให้ง่ายในการสังเกตระดับแบตเตอรี่นะฮะ เรามาดูในส่วนของวิธีการเปิด Stylus Pen Gen สิบห้า นะครับ เราจะต้องแตะที่ด้านบนของปากกา สอง วินาทีนะครับเพื่อเปิด ส่วนการปิดเนี่ยเราก็แตะที่ด้านบนของปากกา สอง ครั้งติดกันเพื่อปิดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ของปากกานะครับใช้งานได้นานถึง ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว สามารถชาร์จโดยใช้ ยู เอส บี Type C เสียบชาร์จบริเวณด้านข้างของปากกานะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของการเขียนกันดีกว่า วันนี้เราใช้ iPad Air สี่ ในการทดสอบนะครับ Stylus Pen Gen สิบห้า เนี่ยเราสามารถวางมือบน iPad เขียนได้เลย โดยไม่มีอาการ delay หรือสะดุดนะครับ ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับการใช้ Apple Pencil สอง เลยทีเดียว แต่ด้วยการที่ Stylus Pen Gen สิบห้า ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เน้นใช้งานในการเขียน จึงไม่ได้รองรับในเรื่องของน้ำหนักในการกดแรงหรือเบาได้ละเอียดเท่ากับ Apple Pencil สอง นะครับ ถัดมาฮะเรามาดูใจความสำคัญที่จะทำให้ iPad ของคุณใช้งานได้สะดวกเหมือนโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเลย กับเจ้าเคส iPad Keyboard จากร้าน New Gadget ซึ่งมีให้เลือกตั้งแต่รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปเลยครับ เคส iPad Keyboard ตัวนี้มีซิลิโคนรอบๆ เพื่อกันกระแทก มีทั้งหมด เจ็ด สีให้เลือกฮะ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถดึงออกจากเคสได้ง่าย เพราะเป็นแม่เหล็กดูดกันฮะ ทำให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ โดยไม่จำเป็นต้องติดตัวคีย์บอร์ดไว้กับเคสตลอดเวลานะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้คีย์บอร์ดจากระยะไกล ด้วยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ไกลมากสุดถึง สิบ เมตรเลยทีเดียวครับ และก็มีช่องใส่ปากกาให้เราอีกด้วยฮะ คีย์บอร์ดตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวเองครับ รองรับการชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี ซึ่งถือเป็นข้อดี เพราะถ้าเป็น smart keyboard folio จะดึงแบตเตอรี่จาก iPad มาใช้ทำให้แบตหมดเร็ว เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานจริงกันครับเรื่อง feeling ในการใช้งานไม่มี delay เลย ถือว่าทำได้ดีในระดับมาตรฐานนะครับ เหมือนการใช้งานโน้ตบุ๊กทั่วไป แต่ feeling ในการพิมพ์อาจจะไม่ได้นุ่มถึงขนาด Smart Keyboard Folio แต่เมื่อมองในมุมของการใช้งานจริง และราคาที่ประหยัดกว่าถึง สิบ เท่าเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีเกินคาดเลยครับ เรามาสรุปความดีงามจาก Shopee กันเลยฮะ Shopee ว่าดีครับ สิ่งที่ Shopee ว่าดีฮะ Stylus Pen Gen สิบห้า สามารถใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับการจดบันทึกมากๆนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือประหยัดกว่าประมาณ หก เท่า ซึ่งปากกาตัวนี้มีราคาเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆครับสำหรับความสามารถขนาดนี้ ส่วนเคส iPad Keyboard นะฮะ ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้จริง ไม่มี delay สามารถถอดแยกคีย์บอร์ดออกจากกันได้นะฮะ และประหยัดกว่าถึง สิบ เท่า ในราคาเพียง สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ราคานี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วฮะ ส่วนข้อสังเกต Stylus Pen Gen สิบห้า ออกแบบมาให้เน้นใช้งานในการเขียน จึงไม่ได้รองรับในเรื่องของน้ำหนักในการกดแรงหรือเบานะครับ ได้มากเท่ากับ Apple Pencil สอง นะครับ และการชาร์จแบตต้องเสียบ ยู เอส บี Type C ชาร์จจากภายนอกทำให้ความสะดวกลดลง ส่วนเคส iPad Keyboard Feeling ในการกดอาจจะไม่ได้นิ่มนะฮะ แต่ใช้งานได้ดีไม่มี delay เลยนะฮะ ทั้งหมดนี้คือรีวิว Stylus Pen Gen สิบห้า และ เคส iPad Keyboard จากร้าน New Gadget นะฮะ ที่จะช่วยเพิ่มความสบายในการทำงานและการเรียนได้ อยากจะบอกคุณผู้ชมจากประสบการณ์ตรงครับว่าการมี iPad ควบคู่กับปากกาและคีย์บอร์ด ถือเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆในการใช้งานนะฮะ ใครที่สนใจเราแนบลิงก์ไว้ด้านล่าง description ฮะ สามารถกดซื้อได้จากลิงก์ของเราได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะฮะ และช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการรีวิวของ Shopee รีวิวไวเวอร์ นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ